หลังจากที่ทุกคนที่นะครับเลี้ยงนกแล้ว และต้องการนำนกไปแข่งขันในสนามครั้งแรกนะครับ มือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ การพานกไปแข่งขันในสนามครั้งแรกนะครับนะจะบอกอหลักการคร่าวๆแล้วกัน หลังจากที่หลายๆคนที่แข่งนกแล้วเอ้ยคนที่แข่งแล้วก็แข่งไป แต่คนที่เลี้ยงปั้นนกมาได้เต็มที่ตามที่ผมบอกแล้วว่าการเลี้ยงนกแก่งเอามาปั้นแข่งขันการต้องเลี้ยงยังไง หานกยังไง วันนี้ก็ถึงคราวที่จะต้องนำนกตัวเก่งที่เราเลี้ยงจนได้ที่สมบูรณ์คิดว่าฟิตเต็มที่แล้วนะร้อนวิชาเราก็ต้องออกมาต่อสู้และแข่งขันประชันกับคนอื่นเขาบ้าง จะได้ออกจากบ้านแล้วทีนี้นะครับหลายๆคนนะครับอาจจะมีเพื่อนฝูงนะครับนะไปกันเป็นทีมหรือไปกับเพื่อน เพื่อนก็จะบอกวิธีการและแนะนำเป็นกลุ่มพวกที่ รู้แนวทางการแข่งนกอยู่แล้วนะครับและหลายๆคนที่เลี้ยงอยู่ในนี้ไม่มีเพื่อนหรือไม่มีใครคบ <laughs> นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมาฟังคลิปนี้ได้ผมจะแนะนำวิธีการ คุณเตรียมตัวจากบ้านให้ดีนะครับนะในการไปสนามนกนี่นะนกจะแข่งขันกันเวลาประมาณเที่ยงโดยประมาณน่าจะเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงโดยประมาณแต่คุณต้องไปก่อนหน้านั้นและก่อนหน้าที่คุณจะไปแข่งขันสมมุติว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่คุณจะไปคุณต้องพักนกของคุณมาอย่างดีอย่างน้อยหนึ่งวันนะเอาสนามแบบเบสิกข้างๆบ้านก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยแข่งไม่ต้องรีบไปสนามระดับต่างจังหวัดต่างประเทศบัตรหมื่นบัตรแสนไม่ต้องไปคนเยอะคนมากเดี๋ยวจะทำไม่ถูกอันนั้นรอไว้เราเก๋าก่อนแล้วเราค่อยมีทีมงานนะต้องไปเป็นทีมงานเป็นพวกถึงจะสู้คนอื่นได้นะระดับประเทศนั่นค่อยว่ากันเอาแบบสนามแข่งในบริเวณห้าโลสิบโลแถวแถวบ้านหรือเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงก็ยังดีนะครับคุณเตรียมนกของคุณคลุมผ้าให้พักผ่อนให้กินให้อิ่มนอนให้หลับอย่างดีและอย่าลืมนะนะเปลี่ยนกรงหัดเปลี่ยนกรงนกให้ชินก่อนถ่ายกรงนกใส่กรงเล็กกรงแข่งนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะแนะนำในการแข่งนกเนี่ยก็คือนะครับใส่กรงเล็กๆไปจะได้สะดวกพกพาสิบเอ็ดซี่สิบสามซี่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูอยู่ด้วยนะครับว่านกคุณน่ะร้องกรงแบบไหนเยอะก่อนที่คุณจะไปแข่งคุณต้องรู้นะว่านกของคุณมีนิสัยเป็นยังไงชอบร้องกรงไหน แฝนล็อกไหนที่ตรงไหน <coughs> อยู่นอกอยู่ในคุณต้องรู้นะครับมาจากการที่คุณไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปซ้อมบ้านเพื่อนนั่นแหละนะแล้วก็ไปครั้งแรกอย่าไปช้าให้ไปตั้งแต่ แปดเก้าโมงหรือว่าอะไรก่อนก็ได้ถ้าสนามอยู่ไม่ไกลคุณต้องเผื่อการเดินทางไว้หนึ่งนกคุณจะได้ไปถึงสนามก่อนและได้มีเวลาพักนะบางคนก็คิดว่าไปถึงแข่งเลยดีกว่านกกูเนี่ยพอเปิดผ้าปุ๊บเดี๋ยวมันจะร้องหมดซะก่อนก็แล้วแต่นิสัยของนกคุณนะครับคุณศึกษาเอาเองว่ามันมีลักษณะแบบไหนเลี้ยงยังไงถึงจะร้องเก่งร้องดีนะครับ เอาไปกันต่อหลังจากที่พอคุณไปถึงสนามแล้วคุณก็พักนกเผื่อเวลาการเดินทางเผื่อรถเสียยางรั่วจะได้อ่านะครับแล้วก็ไปซื้อบัตรนะมือใหม่เราไม่มีเบอร์โทรกรรมการหรือไม่มีเส้นสายที่จะจองก่อนอยู่แล้วสนามซ้อมคุณไปซ้อมหกสิบบาทแปดสิบบัตรร้อยสองร้อยอะไรประมาณนั้นก่อนแล้วกันนะครับนะแล้วก็น่าจะ ไปให้เร็วเพราะว่ามีสาเหตุว่ามันต้องมีการจองล็อกนะล็อกจองราวราวเหล็กเป็นล็อกล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมล็อกหนึ่งก็นะมีกี่ตัวล่ะหน้าสี่เออหน้าสี่กลาง แปดใช่ไหมเออสิบหกตัวหนึ่งล็อกเท่ากับสิบหกตัวแขวนมันมีตัวนอกตัวในแล้วก็ตัวในนะคุณต้องลองดูว่านกคุณร้องตำแหน่งที่ไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอยู่ในหรืออยู่นอกนะคุณจะได้ไปจองถูกและถ้าเกิดคุณไปช้านะคนอื่นมันก็จะจองล็อกแบบนั้นหมดหมดที่ที่นกคุณจะแขวนและถ้าเกิดเป็นสนามใหญ่ก็อาจจะจับ ฉลากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนมากนะครับใครก็อยากจะชนะนะนกกรงหัวจุกแขวนตรงไหนมันก็ร้องตรงนั้นแหละถ้าเกิดหาแบบนั้นได้ดีแต่นกอ่ะมันจะจำที่ถ้าคุณเคยชินกับการร้องใกล้เสาคุณแขวนไว้ใกล้เสามันจะร้องใกล้เสานั่นแหละเยอะสุดนะนะแล้วก็อย่าลืมพานกไปสักสองตัวไปแขวนจองราวไว้หนึ่งตัวนะขอแล้วก็ตัวที่ลงแข่งขันจริงอ่ะให้พักอยู่ด้านนอกนะแล้วก็ไปถึงก็จัดการสอบถามว่าบัตรเท่าไหร่ซื้อบัตรลงแข่งขันเสียหกสิบหรือหนึ่งร้อยก่อนก็ได้ แล้วก็เมื่อถึงเวลานะกรรมการบอกให้ขึ้นนกคุณก็ผูกบัตรผูกอะไรไว้ใต้กรงนกให้เรียบร้อยและแขวนตำแหน่งที่คุณจองไว้นะพอถึงเวลากรรมการเป่านกหวีดเปิดผ้าอะไรคุณก็นะครับไปเปิดผ้าแล้วแขวนทิ้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็ดูว่านกคุณร้องหนึ่ง สอง สาม สี่ยกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ก็ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับคุณก็นะสังเกตอาการให้ดีเวลากรรมการเข้ายกไหนนกคุณร้องหรือเปล่าคุณจะได้รางวัลหรือเปล่านะครับแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์การพานกไปสนามแข่งซ้อมบ่อยๆจะทำให้นกเนี่ยชินกับบรรยากาศการเป่านกหวีดนะกรรมการเข้าไปเขียนเบอร์หรืออาจจะมีแบบเขียนนอกก็ได้เขียนนอกหมายความว่าไม่เข้าไปเขียนใต้กรงอะไรก็แล้วแต่นะจะชินกับบรรยากาศคนเยอะแยะผู้คนส่งเสียงโห่เฮฮาใส่หมวก หรือมีแว่นตาอะไรก็แล้วแต่นกคุณมันจะเก๋าเกมนะแข่งจนว่านกคุณเนี่ยนะได้รางวัลหรือว่าถ้าไม่ได้คุณก็หมดความพยายามคุณก็เปลี่ยนตัวใหม่อะไรไปนะครับหาแนวทางในการเล่นและเทคนิคอื่นๆนะครับกดติดตามคลิปผมไว้เดี๋ยวจะมีนะครับสาระและแนะนำสำหรับมือใหม่นะมือเก่าคงจะรู้แล้วแต่บางคนมือเก่าอาจจะไม่รู้ก็แล้วแต่นะเลี้ยงนกมาตั้งนานและไม่เคยได้กินรางวัลกับเขานะก็มาฟังดูสาระและเทคนิคแต่นะครับผมจะพูดเป็นหลักการแบบกลางๆนะบางคนอาจจะมีวิชาหรือเก๋ากว่าหรือว่าประสบการณ์ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่นะครับใครที่มีความรู้ที่เป็นประโยชน์ก็มาบอกน้องๆมือใหม่ในนี้ได้นะครับสำหรับการพานกไปสนามนะครับคุณก็นะครับลองดูนะต้องเสียสละเวลาและก็ต้องฝึกซ้อมอยู่และถ้าเกิดเป็นรายการที่ใหญ่ๆขึ้นไปอีกคุณก็ต้องเผื่อเวลาอันนั้นผมแนะนำให้ไป เล่นเป็นกลุ่มก่อนเล่นเป็นสมาคมเล่นเป็นทีมจะได้ไปกันหลายคนจะได้มีคนช่วยแนะนำและอีกอย่างหนึ่งการไปเล่นรายการใหญ่คุณต้องเผื่อใจเอาไว้เพราะนะอุปสรรคปัญหาในการแข่งขันนกกรงหัวจุกมีอยู่มากมายนะครับสิ่งที่จะพาคุณเบื่อเลิกเล่นนกกรงหัวจุกคือหนึ่งนกคุณไม่ได้รางวัลเลยคุณไม่สนุกแล้วสองคุณไปเจอกลโกงหรือกรรมการหรือเล่ห์เหลี่ยมของบรรยาผู้จัดสนามแข่งนกหรือเพื่อนพรรคพวกที่เล่นนกต้องการเอาเปรียบและเล่นโกงนะคุณจะเบื่อไปเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกนะครับการที่หลายๆคนเลิกเล่นนกไปเพราะว่านะครับกฎกติกามีเล่ห์เหลี่ยมและกลโกงหลายแบบนะอันนี้ก็อยู่แต่ ประสบการณ์ของทุกคน อันนี้ก็นะครับเลือกเล่นเฉพาะรายการเล็กๆใกล้ๆบ้านสนามเด็กๆทำก่อนนะครับนะเอาให้เราชำนาญก่อนจนเรามีนกตัวเก่งนกตัวเก่งที่กินรางวัลและสู้คนอื่นได้สู้คนอื่นไหวได้ตลอดแล้วค่อยไต่ step ไต่เลเวลไปไปรวมทีมกับเพื่อนฝูงอย่าลืมนะครับนะคุณไม่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเวลาไปรายการสนามใหญ่ๆไม่มีสีเสื้อไม่มีทีมงานไม่มีเครดิตนะผมบอกว่าจะถูกคนอื่นกดทับไม่มีทางที่จะได้รางวัลอย่างแน่นอนถ้านกคุณเก่งคุณก็จะโดนโกงนะผมจะบอกไว้คุณต้องอยู่นะครับสนามที่ชัดเจนก็มีเลือกไปสนามไหนสนามนั้นตามที่ตัวเองถนัดครับผม ให้คุณเลือกไปเฉพาะสนามที่นกของคุณร้องเยอะร้องมากและก็ได้กินรางวัลนะครับนะสนามไหนแล้วไปแล้วนกมีอาถรรพ์นะไปเจอบรรยากาศในสนามตกใจหรือระแวงสนามหรือระแวงสภาพนะครับสิ่งแวดล้อมมีนกกาเหยี่ยวอะไรก็ไม่ร้องหรือว่ามี สิ่งปลูกสร้างที่เป็นมนุษย์ปลูกสร้างไว้และทำให้นกหวาดผวาไปและไม่ร้องคุณลองสลับที่ดูว่าแขวนตรงนั้นตรงนี้สนามนั้นสนามนี้ลงตัวกับคุณตรงไหนนะต้องทำความเข้าใจนะครับและเมื่อคุณกลับมาบ้านแล้วก็จะได้มาแก้ไขหาวิธีการนะครับทำอย่างไรให้นกของคุณเนี่ยสู้คนอื่นได้นะครับถ้าคุณยังไม่ได้ไปหลายๆ ครั้งหมดเงินค่าสมัครไปเยอะคุณก็อาจจะหมดกำลังใจนะหมดกำลังใจในการเลี้ยงนะครับหมดแรงที่จะตื่นเช้าขึ้นมาซื้ออาหารนกหากล้วยหามะละกอแต่ถ้าเกิดวันไหนคุณไปแล้วนกคุณมีแต่ได้ได้ได้กินกินกินนะมีแต่แชมป์แชมป์แชมป์คุณก็จะนะเขาเรียกว่านะถูกอกถูกใจและแหม่ริมรสชาตินี้จนเคยชินนะครับสร้างกำลังใจในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกให้คุณเพราะฉะนั้นนะครับมือใหม่ค่อยๆศึกษาไปทำตามวิธีการที่ผมบอกแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเลี้ยงนกด้วยตัวเองไปด้วยนะครับสวัสดีครับ